ข้าวสาร1 เม็ด ได้อานิสงส์ขึ้นกลับมาหลายเท่านัก ดังนั้นการทำบุญข้าวสารจึงใช้หนี้กรรมได้ไว แถมยังช่วยเรื่องการเงินที่เคยฝืดเคืองให้กลับมาคล่องตัวได้อีกด้วยค่ะ การทำบุญข้าวสารทำได้หลายวิธีได้แก่ ทำบุญข้าวสารด้วยการถวายสังฆทาน เป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา โดยการถวายสิ่งของจำเป็นแด่พระสงฆ์ อานิสงส์ผลบุญจะส่งให้ชีวิตหมดเคราะห์ หมดโศก จะทำสิ่งใดก็ราบรื่นไม่ติดขัด พบแต่ความสำเร็จสมปรารถนา รวมทั้งมีความเป็นอยู่ อุดมสมบูรณ์ไม่ขัดสน ทำบุญข้าวสาร นับว่าเป็นการทำบุญทำทาน เป็นการรู้จักเสียสละ ทรัพย์ของตนเอง และแบ่งปันให้ผู้อื่น ซึ่งผลบุญจะเกิดขึ้นได้นั้น ต้องมีจิตใจ ยินดีในการทำบุญให้ทานด้วยค่ะ คือทำบุญแล้วไม่มานั่งคิดเสียดายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบำรุงพุทธศาสนา หรือให้ทานแด่ผู้ยากไร้ เป็นการทำบุญที่มาจากจิตใจ อันไม่ยึดติด ไม่มีความโลภ ผลบุญจึงหนุนนำให้ชีวิตมีแต่ความราบรื่น ยามมีเรื่องติดขัด ก็มีผู้มาช่วยเหลือค้ำจุนค่ะ ทำบุญร่วมกับผู้อื่น โดยการร่วมทำบุญกับผู้อื่น ไม่ว่าจะทำบุญด้วยการบริจาคทรัพย์ หรือโดยทางอื่น จะส่งผลให้เนื้อคู่ดูดี ดวงชะตาแข็งแกร่ง เกื้อกูล ซึ่งกันและกัน และจะได้แต่เพื่อนที่ดีในชาตินี้ค่ะ คำกล่าวทำบุญข้าวสารว่าดังนี้ค่ะ คำถวายข้าวสาร อิมานิมะยังภันเต ตันทุรานิ สัปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ตันทุรานิ สัปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทิฆารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ข้าวสารกับทั้งบริวารเหล่านี้